สวัสดีครับผมคุณต้นจากโครงการ Good House นะครับวันนี้ก็ อีกเช่นเคยนะครับมารายงานนะครับการทำงานในวันที่หนึ่งนะฮะวันหวยออกใช่ไหมครับมีใครบ้างที่ถูกหวยครับถ้าถูกหวยก็ขอให้รวยๆทุกท่านนะครับวันนี้นะครับลูกค้าหลายๆคนนะครับนอกจากไม่ถูกหวยแล้วแต่อย่าไปคิดมากครับ เพราะหลายๆท่านได้โชคจากการมีบ้านของผมหลายๆท่านแชร์นะครับและเข้าไปแนะนำลูกค้ามาโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเหงื่อไม่ออกเลยนะครับแต่ผมก็ยินดีสนับสนุนนะครับเงินจำนวนหลังละ สามหมื่น บาทให้กับทุกๆท่านนะครับที่มีหัวใจนะครับ ซื่อตรงในการทำมาหากินนะครับแชร์ไปเลยครับเราเล่น Facebook กันอยู่แล้วยังไงคุณก็ได้เงินจากการแชร์โพสต์ทุกๆโพสต์ของผมถ้ามีคนซื้อบ้านและที่สำคัญนะครับโอกาสที่มันจะหลุดนะฮะมันยากมากเหมือนที่ผมบอกนะครับถ้ากู้ไม่ผ่านที่อื่นมีโอกาสกู้ผ่านที่ผมแน่นอนแต่ถ้ากู้ไม่ผ่านที่ผมไม่มีทางกู้ผ่านที่อื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยการันตีว่าเนื้องานทุกเนื้องานนะครับจบเป๊ะล้านเปอร์เซ็นต์นี่คือยี่ห้อผม นะครับพรุ่งนี้ก็ผมก็มีโอนะครับเคสบ้านของคุณเปรมนะครับแล้วก็ในส่วนของเคสคุณประพล คุณเมย์ก็จะเป็นสัปดาห์ถัดไปนะครับแล้วก็ในส่วนหน้างานนะครับ ของคุณก้องนะครับคุณเอ็ม นะครับและคุณแอนนะครับผมคาดการณ์ว่านะครับเอกสารผมจะเก็บเสร็จครบทั้งหมดไม่เกินนะครับต้นสัปดาห์หน้าไม่เกินจันทร์อังคารนะครับ และผมก็จะยื่นเรื่องทีเดียวสามหลังรวดให้กับลูกค้าที่รอผม นะครับเรื่องการมีบ้านลูกค้ารู้ไว้นะครับการที่คุณไม่ผ่านในวันนี้ไม่ได้การันตีว่าคุณจะไม่ผ่านนะครับในอีกสองเดือนสามเดือนข้างหน้าทุกอย่างมีเวลาของมัน นะครับอะไรที่เราเคยผิดพลาดไปก็วันนี้มาเจอผมแก้ไขตัดปะจบให้มันหลุดลอยออกไปแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับผมไม่เคยทิ้งลูกค้าเลยนะครับ คุณลองสาวเสียงลูกค้าทุกๆท่านได้ว่าผมทำงานนั้นเป็นอย่างไรถ้าคุณเจอคนที่ไม่สุดเอกสารสุดท้ายเขาก็ทิ้งคุณไปนะครับไม่ผ่านวันนี้ไม่ได้หมายความว่าอีกสองเดือนสามเดือนหรือครึ่งปีคุณจะไม่ผ่านนะครับวันนี้เรายังเป็นลูกค้าที่ดีลูกบ้านที่ดีต่อกันผมไม่เคยสนเรื่องขายบ้านผมสนแค่ว่าจะทำไงให้คุณได้บ้านแล้วคุณผ่อนได้นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้มีโปรโมชั่นของธนาคารนะครับที่เป็นตัวเดิมอยู่ก็มีอยู่หลายตัวนะครับนะครับแล้วแต่นะครับที่จะกู้ได้มากได้น้อยก็แล้วแต่สถานะเครดิตของคุณด้วยข้อหนึ่งนะข้อสองดอกเบี้ยนะครับสำคัญสำคัญณช่วงเวลานั้นที่ทำให้คุณกู้ได้หรือไม่ได้นะครับมันมีผลต่อการกู้เขาว่ากู้ไม่ได้ไม่ได้ความคุณติดแบ็คลิสต์นะอาจจะกู้ได้ไม่ถึงยอดของราคาบ้าน นะครับบางครั้งนะครับถูกปรับลดวงเงินเนื่องจากสถานะอะไรต่างๆก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการวางแผนการกู้จึงมีผลสำคัญสำคัญที่ทำให้ลูกค้าได้โอนบ้านนะครับทุกหลังนะครับวันนี้นะครับผมคุณต้นนะครับ ขอจากโครงการกู๊ดเฮาส์นะครับที่ลูกค้าเข้ามาติดตามผมในเรื่องการกู้บ้านทั้งหมดนะฮะคุณสบายใจได้เลยนะครับว่าเหมือนที่ผมบอกนะครับว่าสุดจริงๆครับเจอผมแล้วสุดนะครับคุณไม่ต้องคุยกับ ที่ไหนมา คุณเคยเจอแต่ที่ไหนมา เคยเจอแต่เรื่องของการซื้อขายมาโดยตลอดนะครับซื้อมาขายไปซื้อขายมันไร้สาระมากสำหรับผมนะฮะเพราะว่าผมบอกเลยครับว่าผมรักษา performance ผมเคยเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารมาถึงสามธนาคารนะครับ จนมาถึงเป็นอดีตรองผู้การสินเชื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความเข้าใจความรู้รู้สึกนะครับในส่วนของของการกู้ธนาคารและมันยากเย็นขนาดไหน ผมยืนอยู่ณจุดจุดนั้นมาทั้งหมดแล้ว วันนี้ก็เลยอยากให้ลูกค้ามีบ้านนั้นนะครับ มีความสุขได้บ้านที่แท้จริงที่เหมาะสมกับตัวคุณเอง ไม่ใช่แค่ได้บ้านไป แล้วเขาเอาเงินคุณไป คุณได้บ้านมาแค่นี้ไม่พอนะครับ คุณอย่าลืมนะครับว่าคุณไม่ได้ซื้อสดเหมือนที่ผมบอกนะครับปลูกฝังลูกค้าว่าคุณไม่ได้ซื้อสด เพราะฉะนั้นคุณต้องได้บ้านที่ตรงกับคุณนะครับเซ็นแล้วนะครับ เปลี่ยนไม่ได้จึ๊กจักผมเจอมากเลยอู้อย่างนี้ไม่น่าซื้อเลย รู้อย่างนี้มาเจอคุณต้นซื้อโครงการคุณต้นดีกว่า รู้อย่างนี้เราน่าเอาบ้านขนาดนี้ก็พอ รู้อย่างนี้โอ้โหทำไมไม่มีคนแนะนำเรา รู้อย่างนี้นะ รู้รู้อย่างนี้รอคุณต้นอีกสักนิด ผมจะบอกให้เลยนะครับ บ้านนะครับไม่ใช่สองร้อย สามร้อย ห้าร้อยหรือพันสองพันที่คุณสามารถเก็บเงินภายในระยะไม่ถึงเดือนแล้วคุณซื้อได้เพราะคุณต้องผ่อนมันถึงสามสิบถึงสี่สิบปีนะครับหรือสามร้อยหกสิบเดือนถึงสี่ร้อยแปดสิบเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเซ็นอะไรลงไปหนึ่งครั้งเนี่ยถ้าคุณแค่ได้บ้านนะครับชีวิตคุณไม่มีความสุขที่แท้จริงนะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องผ่อนนะฮะรายเดือนและอย่างมีความสุข ซื้อบ้านได้บ้านไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงครับซื้อบ้านต้องผ่อนรายเดือนในแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนนั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง และเป็นความสุขของการผ่อนบ้านหนึ่งครั้งในชีวิตนะครับผมอยากให้ลูกค้า happy นะครับในการมีบ้านนะครับ กู้บ้านแล้วจบนะครับ ไม่เอาเงินทอนหลงเหลือไปในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เกิดคุณถูกยึดบ้านขึ้นมานะครับ คุณจะไม่เหลืออะไรให้เป็นตำนานให้แก่ลูกหลานนะครับ เชื่อผมนะครับ มีบ้านผ่อนได้ชีวิตจะสุขสบาย ยินดีต้อนรับสู่สวรรค์ของคุณในบ้านที่โครงการกูดเฮาส์ครับหัวหินหอมหรือยัง เดี๋ยวได้เจอกันครับสวัสดีครับ